Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday น้องพร้อมอ่ะน้องพร้อมเป่าครับอ่ะพร้อมเป่าครับอ่ะเป่าแล้วหนึ่งสองสามเป่าเพียง เป่าเพียง เพียง เพียง เพียงอ่ะเป่าเพียงน้องพร้อมเป่าเพียงแล้ว Happy birthday to you เพียงเอาเป่าแล้ว <laughs> อ่ะช่วยเพื่อนๆช่วยกันเป่าแล้วหนึ่งสองสามว้าวอ่า Happy birthday นะคะน้องพร้อมให้น้องพร้อมมีความสุขมากๆ อิงดาว Happy birthday ให้น้องพร้อมหน่อยค่ะ
ขอให้น้องพอ
มีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะ
อ่าน้องอิงดาวอวยพรให้น้องพร้อมหน่อยนะคะ
ขอให้น้องพร้อมมีสุขภาพแข็งแรง
เก่งมากค่ะขอให้น้องพร้อมมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้น้องพร้อมมีความสุขมากๆค่ะ
อิงดาวรักน้องพร้อมนะคะ
น่ารักน้องพร้อมนะคะ
โอเคอ่ะครูหวังอวยพรให้ขอให้น้องพร้อมสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นเด็กน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะเอ๊ เดี๋ยวไปตัดเค้กกันนะครับโอเคไหมครับ <laughs> อ่าวันนี้คุณครูหวงจะพาน้องพร้อมมาตัดเค้กนะครับสองขวบแล้วอ่าหนึ่งสองสามชิ บว้าวอ่ะชึบชึบชึบได้เยลลี่ด้วยหน่อยชึบว้าวเย้ เก่งมากเลย มีความสุขมากๆนะครับป่าเดี๋ยวคุณครูพากินเค้กนะครับอ่าน้องอิงดาวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณครูหวังเอาให้นะน้องพร้อมน้องเหนือขอบคุณครับอ่ะเอาลูกอ่ะแบมแบมอาเกตขยับมานี่อ่ะอันนี้ของอาเกตลูกอ่ะเดี๋ยวครูหวังคีบให้นะคะอ่ะอันนี้มานั่งข้างครูหวังมาลูกมาอันนี้นะห่วงป้อนมาแล้วคนเก่งอ่ะจูลูนี่นมนมเอาให้จูลูด้วยเย้อร่อยไหมคะอ่าน้องเหนือน้องเหนือได้ขนมหรือยังครับอ่ะอ่ากันตาขอบคุณครับอ่ะอาคินอาคินเก่งมากอ่ะก็ยากค่ะอ่ะแบมแบมคนเก่งอ่ะทานเยอะๆครับทานเยอะๆอืมอลิสาอ่ะอลิสจ๋าอร่อยไหมจ๊ะฮอทดอกนะครับน้องเหนือฮอทดอกหมดหรือยังลูกอ่ะน้องเกดฮอทดอกทั้งหมดแล้วบอกมามีนะคะเดี๋ยวมามีเอาให้เพิ่มนะคะไหนแบมกินอร่อยไหมอร่อยไหมครับเต็งหนึ่งอร่อยครับน้องเหนืออร่อยไหมครับอร่อยไหมครับน้องเหนือพร้อมอร่อยไหมอร่อยไหมอืมเวลาเรากัดมันจะเสียงดังกรอบกรอบกรอบ <laughs> อร่อยใช่ไหมแบมแบมก็อร่อยเหรออ่ะหยิบเลยค่ะอืมอิงดาวชอบใช่ไหมอ้าวมีนมด้วยนะคะเดี๋ยวทานเสร็จแล้วได้ทานนมกันนะคะนี่นะคะนมอ่านมอิงดาวขานมค่ะขอบคุณค่ะ
Tonight.
อ่ะโอเคนมค่ะ
Happy birthday
โอเคหมดแล้วอีกเอาอีกอลิจ้า
birthday to
อ่ะแบมแบม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
ครูหอมแกะให้หน่อยเดี๋ยวครูหอมแกะให้อ่ะอ่ะอิงดาวอ่ะอาเคียนอ่าอันนี้ของอาเคียนอันนี้ของกันตาอันนี้ของซันเดย์ค่ะอ่ะตูรูอันนี้ของตูรูนี่อ่ะของตูรู
Happy birthday
อ่ะทานกันเลยนะคะใครไม่พอบอกครูหวงเดี๋ยวครูหวงเอาให้เพิ่มนะลูกนะ
to you. Happy birthday, happy birthday, and the stars
อ่ะน้องอิงดาวเจาะเลยเนาะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday,
อื
happy birthday, happy
ม กันตากินเลย
to you.
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครูหวงจะให้นะลูกอ่ะน้องเหนือดูดเลยค่ะ
Happy
ขอบคุณครับอ่ะน้องพร้อมครับ
Happy birthday, happy birthday,
ใครยังไม่ได้อีกเดี๋ยวครูหวงให้อ่ะดื่มนมเลยลูกดื่มนมเลย
Happy birthday to
อ่ะของกอย่า
Happy birthday to
แบมเดี๋ยวนะ
Happy
อ่ะดูดเลยน้องพร้อมดูดแล้วดูดแล้วดูดนมแล้วอ่ะดูดแข่งกันดูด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 เพื่อเพิ่มพลังดูดให้พร้อมเพรียงกันลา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 
Happy
ฮะโอ้ดูดกันเลยอ่ะดูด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 อ่าอร่อยไหมอ่ะดูดอีกดูดอีกดูดอีก <laughs> อลิสจ๋ามาเอาขนมแล้วนี่อลิสลิสมาแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy
อ่าค่ะอ่ะนม
happy
อ่ะแบมแบมดื่มนมค่ะอ่ะกอย่าดื่มนมค่ะอ่ะดื่มโอเคดื่มนมแล้วดื่มนมแล้ว
Happy birthday to you.
ถือเลย อ่ะแบมนั่งดื่มดี
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
ๆอ่ะเคียน
and the star
โอ้
tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอเคโอเค มาเคียนเคียนครับอ่ะขอบคุณครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.